หลังจากที่เราเลือก skin นี้มาต้องใช้ให้คุ้ม เป็นบัตรทดลองนะครับก็ ผมก็ใช้คุ้มก่อนแล้วกัน โอ<laughs> เคครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมกันแล้วเนาะ <coughs> โอเค มีคน มี double S ด้วยแล้วก็ผมก็กิน S เนาะตามปกติ โอเคครับไม่ครับแล้วผมไม่ได้ซื้อเก้าอี้กินเอเนาะ โอเคครับ โอเคมา โอเค แล้วก็
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เริ่มแรกก็กดตรงนี้ แล้วก็วางกับดักเอาไว้
A robot mouse is on site.
เล่น ปกติเลยครับ <laughs> สัมผัสได้ถึงความปิง โอ้ย รู้สึกเลยว่ารู้สึกฝุ่นความปิง นิดนิด นี่แหละไม่นิดหน่อยนึงแหละแน่นิดแหละ <laughs> โอ้เติมน้ำยานุ่นเติมน้ำยานุ่นเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> โอ้โหทำขาได้ถึงความปิง <coughs> ขออภัย
Come chase me if you dare.
มีคนท้าทาย โหดีไม่โดน เดี๋ยวไม่รู้ก็ไม่โดนไม่คิดมันคืออะไร ฮะ โอ้เย่เย่เย่ โอ้โห ใช้มือใหญ่ไปก่อนแล้วกัน ยิง ยิง
A mouse is on site.
โอ้โห ยิงโดนด้วยแต่ยิงไม่ทัน โอ้ยเป้ง โอเคหายแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังไม่ได้ยาลงออกไปเลย
The mice have picked up some cheese.
โอเค ความปิงมันดื้อนี่คือ
The mice have picked up some cheese.
อะไรกัน โอเคจับได้เลย โดนระเบิดใหญ่ เดี๋ยวไป
The mice have picked up some cheese.
ของไอ้สีแดงแล้วใครเบิดตรงกอด้าเนี่ ย
A mouse has been rescued.
โอ้เบง โอ้ ดีเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เอา ของเล่นสีแดงมาอีกแล้วโดม ของเล่นสีแดงนี่มาเฮียตลอดเลยอ้อยหลบก่อนหลบก่อน คนดูก็ดูแบบปิงคนเล่นเล่นแบบปิงคนดูแบบนิ่งๆคนดูแบบปิง
I'm not afraid of you.
อ้าว อ้าวใครบุราซาเนี่ยสวยเลยสวยเลย สวยเลย
They've pushed through a wedge of cheese.
โอ้โห สัมผัสที่อยู่สัมผัสได้ถึงความแหลก
A mouse.
เรียบร้อย
A mouse has been eliminated.
เบน ไหม เบนเรียบร้อย โอ้ฟาปิงหายไปเลย ฟาปิงเริ่มหายแล้ว นี่มัน อะไรกัน ยิงปืนใหญ่ไปโดน โอ้โห
A mouse has been rescued.
โอ้โห โอ้โห ทำอะไรอ่ะ <laughs> แกล้งยิงนิ่งๆเฉยๆก็อยู่ใกล้ๆเราเลยล่ะเพื่อน จับหนูมาแล้วก็ผูกที่เดิม แน่ไอ้ตัวนี้ ตัวดีเลยไอ้ตัวเนี้ย
A mouse has been rescued. A mouse has been rescued.
เอากราฟไปเก่งโกเรื่องหนึ่งเหรอเพื่อน เดี๋ยวนี้ก่อน <laughs> โอ้โห ไล่ไปไล่ไล่ไงอันเนี้ย ยิงจนเบ็ด ถือไว้ เบอร์นี้ไว้ก่อน
A mouse has been rescued.
โอ้โห
A mouse has been rescued.
โอ้โห โอเคน่าเป็นแล้วตัวเนี้ย บินไปเลย
A mouse has been eliminated.
โอ้โหหายเลย หายเลย บินสองคนแล้วก็ไปเลย โอ้โหปีนหายเลยโอ้โห ไม่มีความกระดกเลย สุดยอด บินสองคนปุ๊บปิงหายเลยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
A mouse has been rescued.
เฮ้ยยิงโดนยิงโดน ยังหายเพียงทันทีทันใด <laughs> แต่เราไม่ถึงหรอกเพื่อน ไม่โดนหรอก เรียบร้อย
A mouse has been rescued.
โอ้ใครไม่หนูไม่ทัน เห็นอยู่นะเพื่อน เรียบร้อยถูกตรงนี้แหละ เฮ
A mouse has been eliminated.
้ ก็ขออภัยที่มีการดูปิงๆครับโอเคไปได้บาย <laughs>